สวัสดีครับเจ๊แก้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด 12 ตันนะฮะของยี่ห้อ KOBELCO มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น KOBELCO รุ่น SK 135SR-2 YY06 นะครับลูกค้าครับซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้เทียบมวยนะครับกับรถที่ขายศูนย์อริยะบ้านเรานะครับลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับตัว SK 140 Mark 8 บ้านเรานั่นเองนะครับเป็นรุ่นใหม่นะแน่นอนด้วยตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วแบบนี้เนี่ยพวกเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะลูกค้าครับซึ่งก็แน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นทำงานไวขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่เรารอสวยๆนะฮะ YY06 นะลูกค้าครับแล้วก็สเปคเนี่ยก็จะมาพร้อมกับสเปคใบแท็กเหล็กหุ้มเกียร์ยางแบบนี้เลยลูกค้าสายงานก่อสร้างเนี่ยบอกได้เลยว่าชอบแน่นอนนะตัวนี้นะครับเพราะว่าพอมีเกียร์ยางหุ้มมาแล้วเนี่ยเวลาไปเดินบนถนนเดินบนพื้นปูนที่หน้างานลูกค้าเนี่ยก็จะไม่สร้างความเสียหายให้กับหน้างานของลูกค้านั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่สวยนะฮะมีกล้องหลังติดมาให้ด้วยตัวนี้นะครับค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดฝาข้างฝั่งซ้ายกันตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผงหม้อน้ำของเขานะครับก็ตามสไตล์โกเบเลยเขาจะมีตัวตะแกรงดักเศษฝุ่นติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะนี่มีมาให้ทุกคันนะครับกันแผงหม้อน้ำอุดตันนะครับลูกค้าครับนี่สวยๆหล่อๆนะครับอ่ะเดินอ้อมมาทางขวาเปิดดูปั๊มกันบ้างนะครับนี่นะฮะ ชึบสวยนะครับ นี่ ครับแห้งๆสวยๆนะครับตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะฮะปั๊มแห้งกริบนะครับอ่ะดูในส่วนของแพร control กันบ้างอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับฝั่งขวานะครับชึบ เปิดนะครับ โอเคนะครับแรงไม่ถึงนะครับ <laughs> นี่นะฮะชุดแพรก็สวยๆนะครับลูกค้ารอย remark เดิมๆเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับสวยๆเงาๆนะตัวนี้นะครับ แห้งดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญมีตัวสลับ control ติดมาให้เรียบร้อยเลยตัวนี้นะครับตามสไตล์รถขุดรุ่นใหม่นะเผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนก็สามารถมาสลับวาล์วตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สายในเก๋งเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอีกต่อไปแล้วนะครับนี่ boom arm สวยรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับลูกค้าครับนี่บุ้งกีมาสวยนะครับแล้วก็ตามสไตล์รถขุดจากญี่ปุ่นเขาจะมีตะขอยกน้ำหนักติดมาให้เรียบร้อยเลยตัวนี้นะครับนี่สวยมากนะฮะช่วงลงช่วงล่างสวยนะลูกค้าไม่ผุนะครับตัวนี้นี่เนียนกริบนะครับอ่ะเข้าไปดูภายในกันบ้างนะครับเชฟนี่สภาพหน้าตาภายในนะครับหล่อๆสวยๆนะตัวนี้นะครับ นี่กล้องหลังขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน safety จัดเต็มแอร์การทำความเย็นมาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test ปั๊มกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเป็นรอบต่ำสุดให้ดูนะครับผมจะได้รู้ว่าปั๊มของเขาเนี่ยทำงานได้แรงดีหรือเปล่านะครับมาเริ่มเลยนะฮะ ชึบ นี่ นุ่มๆนะฮะกดตัวลอยได้สบายๆนะครับปั๊มบอกได้เลยว่าแรงดีมากๆนะจ๊ะนี่ control นะฮะใช้งานได้ครบดีปกตินะตัวนี้นะครับนี่กด arm เข้าออกนะครับสวิงซ้ายขวานะครับก็ใช้งานได้ครบดีหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่เดินหน้านะฮะ ถอยหลัง บิดตัวนะครับ ทีละข้างนะครับนี่ก็สู้แรงได้ดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าปั๊มแรงตัวเดินแรงพร้อมลุยพร้อมใช้เลยโอเคเดี๋ยวเราถัดไปด้านหลังกันต่อลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับผมไปเดี๋ยวตัดไปเลย นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะลูกค้าผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับผมวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์ของ Mitsubishi รหัส D04FR นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆเดี๋ยวเราดูสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆกันนะครับ นะครับ แห้งๆสวยๆนะลูกค้าจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะครับการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ด้านหลังสวยฝาลงฝาหลังหลังโครงหลังคาสวยหมดเลยนะครับตัวนี้นะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะครับสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว KOBELCO SK135SR-2 YY06 คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่เราสนใจก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามผู้เพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะครับเพราะแรงปั๊มเครื่องตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านนิดเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดท่านใดที่สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ตรงนี้ถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ